หนูลองยังหนูลองยัง จริงเหรอ
หมึกช็อก มันไม่เป็นหมึกช็อตแล้วมันเป็นหมึกช็อก
ไหนๆมาเห็นพ่อกินนู้ลูก
หมึกช็อต ไหน โอ๊ย จริงมาเนี่ย เฮ้ยเขาคือเขาใส่ถังนี้มาให้เลยเหรอลูกว้า
โอ้ยตาย
อาย อายใจกล้ากว่าเราอีกอะ
คือตัวไงแต่ลูกพอจะกินจังไหนไว้ตายเมื่อเราแหม
อ่ะ
อร่อยเหรอ
หนูกินเลยเหรอหนูหนูจะกินโชว์เหรอลูก
โอ้ยเนาะ
อันนี้
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ถือให้
มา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  เอาจริงดิ
โอ้ยมันกับว่าได้ดูดน้ำจิ้มแล้วเนาะจัง
มัน ทำไมมันขี้ดื้อขนาดนี้ โอ้
ยังคิดอยู่เฮียว่าได้หลานสาวหรือหลานชาย
อ่ะ หลานชายอะไรอย่างเงี้ย เอาละ
มันคุยแล้วลูก
หนูหนูไม่หนูหนูทำไงหรอ
ปั๊มหัวใจมันก่อน
ปั๊มหัวใจมาก่อนอีก โหดจริงๆอันนี้ใช้พ่อกินขนมจีน
ตายเลย
มันตุยแล้ว
มันจะกินยังไงก็ตีแสบกว่าเดียวมันมาดูดน้ำจิ้มนี่ดิ
เออ
มันเพิ่งค่อยหิ้วมากว่าจะถึงไง
อ๋อ
มันกระโดดกระโดด
ทำไมแม่ให้มันทำไมแม่ให้มันดูดตั้งแต่แรกล่ะ
เอออ๋อมันตายหมดเลยอ่ะ
ตายเหมือนหลดจมพวกความ
ตายเกลียด
มันโดดนะ
ตัวละกี่บาทลูก เก้าสิบเก้าบาท
ถือ
มีกันไกลไหมลูก กันไกล
กันไกร ไม่มี
พ่อกินไม่ได้หรอกอย่างนี้พ่อกลัว
เออ
บอแมนจะต้องกินก่อนแล้วก็เอาลงไปจุ่มแล้วก็กินอีก
ไม่รู้จะกินจริงๆเหรอ
ลองเบิง
ใช่ไหมเอาโอเคป่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งห้าพันท่านนะครับ
จะพ้นก่อน
ห้าพัน
โอ้ยมาดิ
โอ
เย้อะมาก กำลังสิกินเมืองสองแต่ว่ามันไม่ได้ช็อตเดียวครับตอนนี้
มันมันตายแล้วมันตุยแล้วมันเลยไม่ดูดน้ำจิ้ม
แม่
ก็ต้องใช้เป็นการจิ้มน้ำจิ้มเอา
มีกันไกลไหมแม่
ฮะ
เมียไก่บอ เรื่องไง
กันกันไกลเรามีอยู่
มาละ
มีดอกเอ้ยมึงเนี่ยล่ะลูกซื้อมุกสอดมาให้พอ
น้องเอ้ย คือลูกสาวคือแบบ ขี้ดื้อมากอะ
ดื้อมาก
วันนี้อยากเล่นน้ำ
ความ ความก็ไต่นี่จะ
อ่า
พ่อพ่อบังคับให้กินกุ้ง
ได้มาแข็งเร็วที่ฮั่นบัน
อ่า
ไม่อยากกินกุ้ง
จะเล่นน้ำ
ไอเล่นน้ำ
อายมาดูพ่อลูก
ยี่ลาเอายาแตงหากันไก่มาดูลูก
อ่ะ อ่า <laughs> ปาด แอบจิ้มต่อ
แล้วจุ่มอีก แค่ดีครับ
เฮียไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่เป็นไร เป็นไร
ก็ได้อยู่
ไอ้ไหมเป็นไงฮะรสชาติ
อร่อยอยู่ครับ
อร่อยอยู่เนาะ มันจะมันจะสดอ่ะมันจะเนึบ
หมึกช็อกไม่ใช่หมึกช็อต
มึกไตแล้วพี่น้องพี่น้องอย่ามาผมกินสดๆนั่นนี่ ตายจนผู้นำพังรวงนะครับ เฮียหน่อยนะรังมากค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะอายจะกินด้วยไหมลูกอ่ะมาแล้วมาแล้วกันไกลมาแล้ว อาอายต้องกินด้วยแล้วล่ะ เอาไหมอาอายไหมลูก
ไอกินแล้วใช่ไหม ฝากใครนะ
ฝากขนม ไปมุมนู้นดีกว่า
เออเอา
เป็นเรื่องสนุกของอา
ขี้ดื้อน้อย ตัดแล้วก็เทน้ำจิ้มใส่
เอางั้นเลยเหรอลูก เอาเอาไปฝากคนอื่นโอเค นี่
<laughs>
อร่อยไหมลูก
เทน้ำโค้กด้วย เป็นไง
แค่แค่ได้กลิ่นน้ำจิ้มก็เหงื่อแตกแล้วว่าโอ้โหความเผ็ด อ่ะนี่อย่างนี้ ไปละเผ็ดอ๋อ
อะไร
อันที่ไปกินมาที่ร้าน
อ๋อ
เขากล้ากินอ่ะ กินทุกคนโดนก็กิน แม่มีคลิปเดี๋ยวส่งให้
แล้วเขาไปเอา เอามึงใส่ไปมามีมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่น้อง เอาแล้วอันดำๆมันไปไหนไม่กินอ่ะ
อะไร
ที่มันเป็นหมึก
ที่มันพ่นออกมาเหรอมันตายมันสิพ่นได้ยังไง
มันตายมันจะมันจะไม่ยึดโตมัน
มันพ่นออกนี่แล้วเออมันคายโตเด้ คายแล้วมันขั้นคายตัวมันกัดนี้
เหลือกี่ตัวเหลือสองตัว
โดน มาถือให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวเอาน้ำมาให้เฮียก่อนเห็นเฮียหน่อยไป
สวัสดีครับ
ว่าสิมาฮอดครับ
เป็นไง
ว่าสิมาฮอดมันเลยตายครับ
โอ้ก็จะมาว่าจะมาถึงบริตาย
ถือครู
ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
บ่ไกลแต่ว่าน้องอายถ่ายรูปหน่อย ครับ
ว่า แค่นี้พอ ว่าจะท้องเสีย รอกันพี่น้องน้ำเนี่ย
อะไรครับ น้องอายไปใส่น้องไปใส่ละ น้องนายไปใส่ละ
ตัวได้กินบ่
แต่ว่ากินตอนมันท่านตายแสบอยู่ครับ อ่าสวัสดีจ้าพ่อจ๋าลูกจ๋าเคยกิน ต้มหมึกน้ำตำมา
บอกว่าไม่สบายว่ามันถึงสระว่ายน้ำอยู่เล่นน้ำเลยบอกว่าหายแล้ว เพราะว่าหายแล้วไม่เป็นไรแล้ว โดนน้ำตั้งแต่เต่าผมก็เต่า
อย่างน้อยไปวิ่งเล่นบนเวที
อ่า อยู่กับเฮียครับ แสบดิบะแสบบ่ครับแสบอยู่ครับผม น้องอายเอาหมึกสดไปให้มามี เดี๋ยวก็มานะครับ
เดี๋ยวมาครับ
แสบบ่พ่อ
เป็นคนชอบไปเจออะไรมาก็มาแจกชาวบ้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็จะมาแจกมา
เออ
ให้
ชอบ